เอาล่ะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่ใน ไอ ดี ป้ายเหลืองของเราอีกแล้วนะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ย เราก็จะมาทำกินโทคิ max กันนะ ใน ไอ ดี ป้ายเหลืองนะ เพราะเรามีตัว max สี่ตัวแล้ว แล้วตัวที่ห้าก็จะเป็นตัวของกินโทคินะ เพราะว่าผมหาวิธีการได้รับกบดำตัวสุดท้ายเจอแล้ว นั่นก็คือการเล่นตัวของรถไฟนะ ซึ่งตามที่บอกไปคลิปที่แล้ว ป้ายเหลืองได้รถไฟได้เหมือนเดิมแน่นอน อ่า เดี๋ยวเรามาดูด่านนี้กันก่อน อ่า เล่นก็ไม่ได้ยากมากนะสำหรับป้ายเหลือง อืม เนาะ เพราะมันมีตัวแจกฟรีให้มาให้อยู่แล้วไง แล้วก็เอาตัวแจกฟรีมาเล่นก็ได้ แต่อาจจะต้องมีทีมที่เหลืออยู่อีกสักนิดนึง สี่ห้าตัวที่มันมีแต้มเยอะๆหน่อย เอามาเล่นก็น่าจบด่านที่เจ็ดได้อยู่ ด่านนี้มันเป็นของธาตุไฟเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบเอาธาตุไฟขึ้นมาให้ได้ไวที่สุด อ่า ตัวแรกก็เป็นของตัวพระเอก ซึ่งพระเอกเป็นธาตุไม้ เราเอาธาตุไฟมาเล่นดีกว่า เพราะว่าด่านนี้เป็นด่าน pick up ของธาตุไฟเนาะ ผมก็เล่นอยู่ในโหมดปานกลางเนาะทุกคน เพราะโหมดปานกลางเนี่ยก็ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายจนเกินไปได้แต้มกำลังจะดีนะ แล้วผมโอ้โหผมชนชนกรวย แนะนำว่าอย่าไปเดินชนกรวยตรงนั้นนะ อันตรายมากทุกคน อืม ด่านนี้มีกรวยเยอะมาก ต้องใช้สมาธิเล่นนิดนึง บอกเลยว่าวันนี้กินโทคิ max แน่นอน พอจบด่านนี้ปุ๊บ max เลย ปั้นนานมากๆสำหรับกินโทคิ น่าจะเป็นแบบหลาย episode มากๆเลยนะ ซึ่งวันนี้แหละที่เราจะได้เดินชนกรวยแล้ว ต้องพยายามหลบดีๆหน่อยอย่าไปเดินชนกรวยเยอะนะ อ่า ส่วนไอ้มอนตัวสีเขียวๆแดงๆพวกเนี้ยก็ลดน่าจะลดเลือด Ranger เรานะ แต่ก็ไม่ลดไม่ลดเยอะขนาดนั้น เพราะว่ามันให้เราเดินชนแบบบังคับอยู่แล้วไง ส่วนสีธาตุนี่ผมผมไม่แน่ใจนะ ถ้าชนตามสีธาตุน่าจะโดนโดนลดเลือดน้อยกว่าเดิมหรือเปล่า อืม ประมาณนั้น แต่ว่าผมขอใช้สมาธิเล่นนิดนึง มันมันจะต้องเก็บดาวให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ซึ่งผมไม่มั่นใจว่า อ่าผ่านแล้วผ่านแล้ว โอเค โอเค แต้มจะพอหรือเปล่า จะดูกันก่อนว่าแต้มพอหรือเปล่านะ ได้มา สองพันสามร้อยแปดสิบ แต้ม เนาะ โอเค โหลดนานนิดนึง ซึ่งตัวกินโทคิเนี่ย ถามว่าใครมีเอามาปั้นไอ้ป้ายเหลืองดีไหม ก็เป็นตัวละครที่ดีมากๆเลยนะ เพราะว่ากินโทคิมันเป็นตัวที่มี buff วิ่งไวเนาะ แล้วก็มีเพิ่มแร่พันธุ์พร้อมกับเป็นตัวสายพลังธาตุไฟที่เก่งมากๆเนาะ อ่าโอเค ได้ได้ตัวของกบดำมาแล้วนะ โอเค แล้วก็สู้ตาเดียวแล้วก็ได้เลย มาวันนี้นี่แหละ ไหนดู buff ดิ buff สัปดาห์ด้วย ดีเลย จะได้เพิ่ม Ranger ง่ายๆหน่อย จะได้ไม่ต้องเสียไอ้ตัวกบเยอะนะ อืม แล้วก็ใส่เข้าไปเลย อ่า ให้มันเต็ม สองร้อยสี่สิบ max วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ดีใจที่สุดใน ไอ ดี ป้ายเหลืองแล้วนะ ในรอบเดือน เพราะว่า เราไม่เคยทำตัว max มาก่อนในรอบสี่เดือนที่ผ่านมา กินโทคิเป็นตัวแรก ในรอบสี่เดือน มาใส่กบไปอีก เอาให้ครบสองร้อยสี่สิบ ใส่ตัวเจ็ดดาว อีกตัวหนึ่ง ตัวเจ็ดดาว หกดาว ไม่มีด้วย ไม่มีหกดาว แล้วก็โยนัทห้าดาวไป อ่ะ ใส่ใส่ไปเรื่อย ให้มันพอดีเป๊ะๆเลย มากบห้าดาว Ranger ห้าดาว อีกนิดหนึ่ง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกคน มา โอเค เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย max ใส่เข้าไปเลย เรียบร้อย กินโทคิ ultra max นะ ไหนไปดูบนหน้าจอหน่อย นี่เป็นไง ป้ายเหลืองนี่แบบ โอ้โห ตอนนี้เท่แล้ว ตัว max ทั้งทีมแล้ว ห้าตัวครบหนึ่งทีม เหลืออีกห้าตัวอีกครึ่งทีม ต้องทำ max อีกห้าตัวเพื่อที่จะได้ max เต็มทีมนะ ตอนนี้ผมขาดตัว max แค่ห้าตัว โอ้โห ทีมมันดูสวยงามขึ้นมามากเลยอะ get ปะ ลองเทียบกับหน้าจอตอนแรกดิทุกคน โอ้โห ฟ้ากับเหวอะ เอาแล้วมา ไหนเปลี่ยนร่างมาหน่อยดิวะ เปลี่ยนสลับร่างมา สลับร่างเลย มาปุ๊บเราสลับร่างเพื่อ combo แร่พันเลยนะ อืม โห โหลดนาน โหลดนานเกิน นานไปจริงๆ เน็ต เน็ตผมน่าจะกากเอง แต่ไม่หรอก ไม่เป็นไรหรอกเนาะทุกคน อืม เพราะว่าติ Ranger ก็หน่วงๆแบบนี้อยู่แล้ว ซึ่งเกียร์ผมใส่เนี่ยก็เป็นเรือเป็ดเนาะ คือตอนแรกใส่ให้บางมายากลเนี่ย แต่ว่าเห็นกินโทคิดีกว่า แล้วก็มีข้าวหน้ากินโทคิ ซึ่งก็ตรงสายอยู่แล้วก็เลยใส่ให้ซะเลยนะ อ่า ไอ้พวกเจคอบ ไอ้พวกตัวจุติเนี่ยผมมีครบอยู่แล้วนะ อืม ยังไงซะก็ครบอยู่แล้วแหละ เนี่ยมีพอดีเลยเป๊ะๆเลย เพราะว่าผมนี่ไว้อยู่แล้วเนาะ เตรียมไว้นานเป็นชาติแล้ว ซึ่งป้ายเหลืองเนี่ยก็พยายามไปซื้อตัวจุติจากกิลได้ทุกวันเลยนะ ที่มัน หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญเพชรกิล ซื้อได้ทุกวันเลย ถ้าเล่นกิลทุกวันอ่ะ สบายเลย ได้ตัวจุติวันละหนึ่งตัวแบบสุ่ม สุ่มเอาเลยจนกว่าได้ตัว hyper แบบเนี้ยง่ายๆ อันนี้ก็ยัดเข้าไปเลย อ่า สามตัว เราก็จะได้เป็นกินโทคิ hyper max ซึ่งถามว่ากินโทคิทำเป็นเก้าดาวไหมก็น่าจะต้องไปคิดดูก่อน แต่ว่าผม ผมอยากทำตัวแสงมืดให้มันเป็นตัวเก้าดาวมากกว่า เพราะว่าตัวแสงมืดที่มัน meta เนี่ยจะ meta ยาวนะส่วนใหญ่ อย่างเช่นบอสมืดอะไรเงี้ย เรียบร้อยแล้ว กินโทคิ hyper max ตัวที่ห้าของ ไอ ดี โอ้โห สวยงามมาก ถ่ายรูปไว้หน่อย ดีไหม เอาเป็นว่าตอนนี้คือกินโทคิของเราเนี่ย max ไปที่เรียบร้อยนะทุกคน ซึ่ง มาเดี๋ยวขอดูรายละเอียดตรงนี้เลย ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าตรงนี้เป็นตัวของเพิ่มเลือดกับทำให้เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะ ซึ่งเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ย น่าจะมีควรจะมีสองตัวในทีมนะ อืม ตามตามปกติ ซึ่งผมก็มีตัวของฟิตกับกินโทคิที่เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ก็ถือว่าโอเค ตรงนี้เป็นทำให้ศัตรูชะงักหกวิเหมือนกับสล็อตนะ แล้วก็ สี่พันเปอร์เซ็นต์ ลงไปในพื้นที่ซึ่งก็แม่นนะ ส่วน skill พัทนี่ก็คือทำให้ภาวะอมตะของศัตรูอยู่อย่างต่อเนื่องบวก สองจุดห้า วิเพราะผมมีข้าวหน้ากินโทคิอยู่แล้วนะ ส่วนตรงนี้ถ้าใส่โดนแน่นอนจะดีมาก ซึ่งผมควรจะสลับไหม อืม เอามายืมใช้รีวิวดีว่าทุกคน เพิ่มอัตราการหลบทักษะ ส่วนอันนี้ อันนี้ไม่มีเพิ่มอัตราการหลบทักษะ แต่ที่แน่ก็คือ ยังไงซะเกียร์ชินิต่อให้มันตรงสายกับกินโทคิ แต่ก็ต้องใส่ให้รูเดียสอยู่ดี เพราะว่ารูเดียสต้องการโดนแน่นอนมากกว่านะ เพราะฉะนั้นน่าเสียดายว่าตามปกติเนี่ย เกียร์ชินิเราต้องใส่ให้ตัวของรูเดียสอยู่ดีนะ อืม ต่อให้มันจะไม่ตรงตามเงื่อนไขก็ตาม แต่สำหรับคลิปนี้ขอสลับให้กินโทคิก่อนละกัน เอาไว้รีวิวที่มีโดนแน่นอนโดยเฉพาะเนาะ เพราะฉะนั้นขอสลับเกียร์สักครู่หนึ่ง ตอนนี้เราก็สลับเกียร์เสร็จแล้วนะ แล้วบอกเลยว่าตอนนี้ทีมผมนี่ครึ่งแรกนี่อย่างเท่เลยนะ ป้ายเหลือง โอ้โห max ห้าตัวแรก แล้วคือถ้า max ทั้งสิบตัวเนี่ย มันจะขนาดไหนอ่ะ โอ้โห ผมไม่อยากนึกภาพนะ ถ้าอีกห้าตัวตรงเนี้ย เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย มันกลายเป็นตัว max เนี่ย โอ้โห มันจะดูดูดีขนาดไหนผม นั่นแหละ ซึ่งตอนนี้กินโทคิผมก็สลับเกียร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ใส่ไปของโดนแน่นอนเนาะ ซึ่งค่า option ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เพิ่มขีดจำกัดเนาะ ก็เอาเป็นแบบนี้ไปก่อน ก็ไม่ได้มีตัวของอัตราการใช้ skill แต่ว่าเปลี่ยนเป็นระยะเวลาที่สร้าง ranger ใหม่ ส่วนตรงนี้ก็ใช้เกียร์ประมาณนี้ไปก่อน อืมเนาะ เพราะว่าต้องบอกว่าเกียร์ตอนนี้ยังไม่คงที่เท่าไหร่ ส่วนใหญ่ใช้ประยุกต์มากกว่า เพราะว่าไม่ค่อยมี ruby ไปเปิดเกียร์เนาะ เพราะไม่ไม่ได้เติมเยอะอยู่แล้ว ซึ่งไอ้สามพันซีรีส์สามพันเนี่ย ที่ผมกำลังทำอยู่ซีรีส์ดองบี้สามพันนี่คือ ผมจะไม่เติมเลยนะ อืมสามพันเนี่ย เนี่ยได้เจ็ดร้อยห้าสิบแล้วตอนนี้เล่นฟรีล้วนๆเลย ส่วนใหญ่มาจากนั่นแหละรายเดือนเนาะหกร้อย ruby ซึ่งตอนนี้เราก็ไปรีวิวตัวของกินโทคิเลยดีกว่า เพราะว่า ตี พี พี ดีกว่าดีป่ะ อุ๊ย อ๋อ อันนี้ประจำสัปดาห์ ผมเพิ่งเข้ามา โอเค โอเค ดีเลย ได้มาอีก หกสิบ ruby ก็เป็น แปดร้อย ruby นะ แล้วตะกี้คือผมไม่ได้ capture ไว้ด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ไป ลองเล่นเลยดีกว่า มาผมขอหาทีมที่มันน่าจะสู้กับกินโทคิเดียวๆได้แล้วกัน อ่า ทีมนี้ ผมจะลองกดส่งไปแค่กินโทคิอย่างเดียวดูนะ เป็นแบบโดนแน่นอนแต่ไม่มีอัตราการใช้ skill นะ แต่ปล่อยตัวไวแทน ซึ่งก็อาจจะไม่ได้ไวมากเพราะใส่แค่จุดเดียวลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อือหือ โอเค นี่กด skill มา stun stun เลย stun เลย ซึ่งกินโทคินี่มันแม่นอยู่แล้วนะ การ stun ของมันอะเนาะ ยิ่งใส่โดนแน่นอนไปยิ่งแม่นเข้าไปใหญ่ อ่า เป็นตัวละครแท้งที่แบบแม่นแล้วก็ลึกด้วยนะ ตะกี้ทุกคนจะเห็นจะเห็นเลยว่ามัน stun เกือบครึ่ง map นะ อาจจะครึ่ง map ก็ได้ถ้าหากเราไปเล่นกับทีมที่มันเก่งกว่านี้ ที่เราที่เขาชนเราได้ง่ายกว่า อืม มาขอเลือกทีมแป๊บหนึ่ง ทีมนี้มีตัวบินไม่ได้ ทีม โอเค เก้าดาว max เรียบร้อยเลย สู้ไม่ได้แน่นอนอยู่แล้ว ส่วนทีมนี้ โอ้โหเขามีเก้าดาว max ทีมที่มีเก้าดาว max ก็จะสู้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ เพราะตัวเก้าดาว max เนี่ย เป็นตัวละครที่ถึกทนมากๆเลย อืม อย่างไมกี้เก้าดาว max อะไรอย่างงี้ โอ้ ทีมนี้มีตัวบินอ่ะทุกคน คือผมไม่มีตัวกันบินเลยนะ อืม อันนี้จริงๆ ไม่มีตัวกันบินเลย ไอดีผมเนี่ย ทีมนี้โอเค ได้อยู่ ลองส่งไปแค่กินโทคิดู ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า เพราะทีมนั้นเขามีสิบตัวนะ ยู ห้าเจ็ด ด้วย มาส่งแค่กินโทคิ กินโทคิแร่ของเรา สองร้อยสี่สิบสอง ซึ่งก็น้อยสำหรับป้ายเหลือง สำหรับป้ายเหลืองเนี่ย ถ้าแร่ไม่เกิน สามร้อย ดีมาก อืม แร่หลักแค่ หนึ่งร้อย สองร้อย เนี่ย เป็นแร่ที่สามารถเอาไปเล่น พี วี พี ได้สบายเลย เหมือนพวกแรง U แรง L นะ แต่เกียร์ต้องแบกมาก ลดแร่เกือบ สามจุด สามจุดด้วยซ้ำนะ เออ บางตัวใช้ สามจุดด้วยซ้ำ ซึ่งก็โอ้โห stun stun ยาวนะ อ่า เดี๋ยวขอดู stun มันก่อน มา นี่ stun ยันถึงตัวเนี้ย ตรงเนี้ยทุกคนเห็นปะเนี่ย ตรงนี้ ตรงเนี้ย อืม คือ stun ข้ามไกลมาก กินโทคิ ไอดีคนที่มีนี่คือแบบ ถือว่าเป็นตัวละครที่เอาไปใช้ได้เลยนะ เออ ลีกมาสเตอร์ใช้ได้ ใช้ได้แทบทุกลีกเลยเนาะ เห็นเขาบอกว่าลีกตำนานช่วงนี้ก็กินโทคิเอาเข้าเข้าออกออก อืมกำลังลอง combo อยู่ ลีกตำนานกันในตอนเนี้ยนะ แต่สำหรับลีกกลางๆ อย่างพวกเราเนี่ยก็นั่นแหละ เอาตัว meta ทุกตัวใช้ได้หมดเลย อืม เน้นตัวที่ตัวละครในทีมเราเอามาประยุกต์ใช้ได้ อย่างเช่น ทีมเราเล่นตัว combo เพิ่มแร่พันธุ์ แล้วก็พยายามหาตัวที่มี combo เพิ่มแร่พันธุ์โกงโกง meta meta เนี่ยเอามาปั้นให้ได้ แล้วทีมเราจะพัฒนาไปไกลมากเลย ส่วนทีม ไอ ดี หลักผมนี่เป็นตัวหยุด ห้า วินะ ซึ่งผมก็มีกินโทคิ max แบบเนี้ยในทีมเหมือนกันเนาะ แต่ไม่ใส่โดนแน่นอน ซึ่ง ไอ ดี ป้ายเหลืองเนี่ย กินโทคิคงไม่ได้ใส่โดนแน่นอนนะ คงจะย้ายเอาโดนแน่นอนไปให้ลูเดียนนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นอัปเกรดธาตุไฟก็ตาม ไม่ เอ้ย เดี๋ยวนะ ทุกคนมาอัปเกรดธาตุปะดูดิ คือกินโทคิผมมีอัปเกรดธาตุอยู่แล้ว ผมไม่แน่ใจช่องหน้ามีอัปเกรดธาตุไหมจำไม่ได้ เนี่ย ไอ้คาถานี้มีอัปเกรดธาตุหรือเปล่า อ่ะไม่มี เอาจริงไม่น่ามีอยู่แล้วนะ อืม เนาะ ช่องหน้าไม่น่ามีอัปเกรดธาตุ นั่นแหละ เพราะว่ากินโทคิมีอัปเกรดธาตุด้วยผมลืมบอกไป ผมผมลืมพูดไป กินโทคิผมมีอัปเกรดธาตุทุกคน ชิ้นท้ายเป็นข้าวหน้ากินโทคิ เพราะฉะนั้นมันจะมีอัปเกรดธาตุ เพราะฉะนั้นตัวของกินโทคิก็จะยิงแม่นนิดนึงเนาะ อืม มันก็มันก็จะ stun แม่นๆเลยอะ ทีมนี้บอสมืดลองไหม กินโทคิกับบอสมืด ทุกคนคิดว่าได้หรือเปล่า <laughs> บอสมืดนะ ซึ่ง กินโทคิถามว่าแพ้ทางบอสมืดไหม อีกฝ่ายเป็นตัวเก้าดาว เพราะฉะนั้นสู้ยากแน่นอน แล้วก็มีตัวคาร์บอยมายืนยื้อเราด้วย เพราะงั้น เพราะฉะนั้นเราก็จะสู้ได้ยากมากๆนิดนึง อ่า บอสมืด นี่บอสมืดเราโดนยิงบอสมืดตายเลยนะ มาเดี๋ยวลองให้กินโทคิออก skill อีก อืม อืม กินโทคิถามว่ายิงแม่นไหมเป็นตัวละครที่ skill skill stun ชะงักเนี่ยแม่นพอสมควรแล้วก็ลึกข้ามด้วยนะ ของกินโทคิ เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเราชนเขาได้ง่ายเลย มีตัว buff วิ่งด้วย เพราะฉะนั้นกินโทคิก็จะชนบ้านคนอื่นได้ง่ายนะ กินโทคิเป็นตัวที่โกงมากๆอีกตัวหนึ่งเนาะ ตอนนี้เราก็ไม่แปลกใจทุกคน เราโดนตัวแท้งอยู่แล้วนะ เราก็น่าจะยื้อไปเรื่อยยังไงซะก็ชนะอยู่ดี อืมเนาะ ก็ก็รอให้ตัวของมูลคาร์บอยตาย แล้วชนป้อม แล้วก็เก็บงานเรียบร้อย เพราะงั้นส่งตัวอื่นออกมาได้เลย ซึ่งตอนนี้ถามว่าผมจะสุ่มเกียร์โดนแน่นอนไปทำไมก็นั่นแหละ สิบตัวทั้งทีมอะป้ายเหลืองคนมีโดนแน่นอน แล้วหลังจากทำภารกิจของ สามพัน รูบี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ผมจะก็จะดองต่อไปเรื่อยนั่นแหละ อาจจะดองให้ได้ เจ็ดพัน รูบี้ แล้วก็เก็บตัวของช่องกลางกับช่องท้าย เพื่อที่จะทำให้ทุก Ranger ของเราที่เราปั้น max เนี่ย มีแร่ที่ต่ำกว่า สามร้อย แร่ทั้งหมดนะ หลักๆเลยป้ายเหลืองใครที่จริงจังแบบปั้น พี พี ไปไกลเลยอะสำหรับป้ายเหลืองอะเราเล่นภาคพื้นแบบผมเนี่ย ไม่ไม่ได้เล่นพวกสายการบินพวกเนี้ย อืม ภาคพื้นเนี่ย แนะนำว่าทุกตัวเอาให้แร่น้อยกว่า สามร้อย ไปเลย อืม ถ้าได้สิบตัวนะ ถ้าได้สิบตัว เอาให้แร่น้อยกว่า สามร้อย เพราะว่าสำคัญที่สุด เพราะว่าถ้าอีกฝ่ายเล่น combo เพิ่มแร่พันป้ายเหลืองนี่คือแบบพิการทันทีเลยนะ คือจะกดตัวอะไรออกมาไม่ได้เลย แม้แต่ตัวเดียวอะตัวเดียวก็กดแทบไม่ได้เลย เพราะดูดิ แร่เราเนี่ยเต็มที่พันเจ็ดเนาะ ป้ายเหลืองแร่เต็มที่พันเจ็ดหกสิบห้าแน่นอน อืม เลขนี้เลย แล้วคือถ้าโดนเพิ่มแร่พันขึ้นมาทีเนี่ย โอ้โห คือไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นป้ายเหลือง combo ที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่หยุดห้าวิ หรือว่าไม่ใช่แร่หนืด แต่มันคือเพิ่มแร่พันนะ นั่นแหละ อืม ป้ายเหลืองทุกคนกลัวเพิ่มแร่พันแน่นอน ซึ่งทีมนี้อมตะ buff โหดมาก เดี๋ยวผม ผมจะแพ้ ผมจะแพ้เดี๋ยว อือหือ buff โหดมาก buff ทีมเขาโหดเกิน ผมตีผิดทีมนี่ ผมน่าจะตีผิดทีมทุกคน โอเคดูทรงเรียบร้อยไหมแต่กินโทคิเรายืนนิ่งเลยนะ กินโทคิเราตายยากมาก คือกองหลังเราเนี่ยจะตายง่ายหน่อยเพราะว่าเกียร์เราเน้นไปทางลบ ลดหลบกับลดต้าน แต่ว่า ไม่ได้ไม่ได้เน้นไปทาง เอาจริงลดหลบกับลดต้านเนี่ย มันควรจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวนะ แต่ว่าป้ายเหลืองเกียร์ไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นลดหลบลบต้านเนี่ย ผมก็จะใส่ให้ตัวของฟิตกับ เฟรุนเนาะ ส่วนรูเดียสนี่ก็ น่าจะแค่ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไป ไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ อืม มิกุก็ด้วย โอเค แต่เราก็ยืนได้แล้ว โอเค แล้วดูดูทุกคนดูการ stun ดูการ stun ยืน ดูการ stun ทุกคนเห็นตะกี้นี่ไหม ยืนการ stun โหดมาก ตะกี้นี้ stun โหดมาก นิ่งหมดเลย นิ่งหมดเลย คือ มันแบบ stun แม่นมากนะ กินโทคิ คือเป็นตัวแบกทีมผมแล้วตอนเนี้ย ถ้าใส่โดนแน่นอนนะ แม่นมาก แต่ว่ายังไงใส่โดนแน่นอนก็ต้องใส่ลูเลียสอยู่ดี เพราะลูเลียสนี่ damage แรงสุดในทีมอยู่แล้วนะ อืม ก็เสียดาย แต่อาจจะต้องหาโดนแน่นอนใหม่ในอนาคตเนาะ มาทีมสุดท้าย ซึ่ง เราก็รีไปเรื่อยๆก่อนจะว่าหา โอ้ ทีมนี้ ตัวเก่าแน่นอนว่าสบายอยู่แล้ว เพราะว่าเขา คนที่สร้างทีมแบบนี้ก็ น่าจะดูแปลกๆหน่อยเนาะ อืม ทุกคนเคยเห็นทีมแบบนี้ใช่ป่ะ อืม ทีมผู้เล่นเก่า ซึ่ง เกียร์เขาใส่เป็นเกียร์ที่ไม่มีลบหลดลบต้าน ไม่มีลดแร่ ไม่มี อืม เนาะ มันก็ดูแปลกๆนั่นแหละ แต่ก็โอเคอยู่ แต่ผมว่าผมน่าเสกแค่กินโตคิออกมาไม่ได้แล้ว เพราะเห็นอย่างนี้แต่ว่า น่าจะยากอยู่ ก็ส่งตัวละครมาให้หมดเลย แล้วเราก็รับชัยชนะไปแบบ easy นะ ไม่ใช่ตะกี้ผมกลัวไอ้ตัวโคนี่อ่ะ มัน ความสามารถอะไรนะ ที่มันทำให้ ตัวละครฝ่ายเรากลายเป็นฝ่ายศัตรูอ่ะ อืม นั่นแหละ กลัวมันจะทำให้กินโทคิผมกลายเป็นฝ่ายศัตรู แล้วก็เจาะป้อมตัวเอง ทุกคน get ใช่ปะ อ่า ซึ่งตอนนี้ป้ายเหลืองของเรา เรียบร้อยแล้วสำหรับ ตัวกินโทคิ Hyper Max ถือว่าภารกิจสำเร็จเพิ่มแร่พันธุ์สำหรับวันนี้ก็ ประมาณเท่านี้เนาะทุกคน คลิปนี้กินโทคิสำเร็จแล้ว